สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมหลายท่านด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับจะมา เล่นปืนที่เรียกได้ว่าเป็นปืนสายบุกสายแคมป์เล่นได้นะครับทั้ง2สายเลยเป็นปืนที่ยืดหยุ่นได้ดีนะครับทั้งสายบุกสายแคมป์นะครับ และปืนนั้นก็มีชื่อว่า Peacekeeper MK2 นะครับกระบอกนี้เลยนะครับ ที่จะเป็นรีวิววันนี้มันโกงยังไงมันมีพิเศษมันได้รับ buff อะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับที่จะมารีวิวคือ skin นะครับเป็น skin ลายอนิเมะนะครับโอ้โหดูดิ สวยงามมากนะครับดูดิ สีสันคือสดมากนะครับแล้วก็ตัวเป้าตัวสีฟ้านะครับตรงศูนย์เล็งนะแล้วก็พวกจุดสีฟ้าเนี่ยมันเรืองแสงด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับโดนไป 2,000 เท่าไหร่วะ 2,000 กว่า CP นะ 2,300 2,400 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเปิดกล่องพรีเมียมไป30กว่ากล่องนะครับ10กล่องมันประมาณ675 CP น่าจะใช่นะ6 3 18โดนไปประมาณ 2,000 กว่า CP นะครับ 2,000 CP นะครับตีเป็นเลขกลมๆนะครับ ถามว่าแพงไหมก็แพงนะผมมองว่าแพงก็คือ เอาเรื่องอ่ะ 2,000 กว่า CP เท่าไหร่อ่ะ หลายร้อยอยู่นะครับนะก็เป็น skin ที่ผมบอกเลยว่าสวยนะสวยอีก skin เลยนะผมชอบนะครับ ด้วยหนึ่งเลยลายมันสวยอยู่แล้วไม่ต้องไป ใส่พวก diamond ทับอะไรเงี้ยเนี่ยโหใส่ skin diamond ทับลายอนิเมะไม่หายด้วยอย่างเกรียน โคตรเอาเลยนะ คือเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ skin นี้คือมันเป็น skin พรีเมียมจริงๆนะครับในหมวดของ skin ระดับ epic นะครับนะถ้าไม่นับพวก skin แดง skin legend นะ MK2 นะครับเป็น skin เซตอนิเมะนะครับในกล่องพรีเมียมใครมีงบมีอะไรเนี่ย 2,000 CP เขาการันตีได้แน่นอนนะครับที่เป็นของ epic นะแต่ไม่รู้คุณจะได้หรือเปล่านะครับตอนแรกผมอยากได้ฮกเกอร์นะเพราะว่ามันได้ใช้เนาะแต่เอาจริงมาPeacekeeper แม่งเท่กว่านะครับก็เลยได้ Peacekeeper มานะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูในเกมกันเลยนะครับผมนะ ของแต่งก็ตามที่ให้ไว้เมื่อกี้เลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรสอนอะไรเทคนิคอะไรหรือจะให้เล่นปืนอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาผมมาอยู่กับ Peacekeeper MK2 นะครับ ปืนที่ถามว่ามันดีไหมใน meta นี้ในช่วงนี้นะครับที่สมดุลปืนมันคงที่นะครับ ถามว่าดีไหมเหรอผมก็มองว่าเอ้ย ก็ไม่ได้แย่นะ เอามันตายแล้วนี่หว่านึกว่าจะไม่ตาย เอาไปกิน อะไรครับน้อง โอ้ย เกินไปเปล่า มาครับไปใหม่ครับผม ไม่ค่อยมีใครมาจุดเลยครับตอนนี้ มึงก็ลงมาดิ มึงสดมึงลงมาแค่นั้นเอง โอ้โหแม่งแบบลูกซองอะดิประเด็นน่ะไอ้ด่านนี้ลูกซองนะโคตรได้เปรียบเลย เฮ้ย มึงไม่ตายได้ไงอ่ะ เกินไปเปล่า ว้า เย็ดมากเกินไปมาเด้ คนอื่นโชว์โหดออกคลิปกูโชว์โง่ออกคลิปเมตาใหม่เว้ย มาดิ ไอสัตว์นี่มันยิงเหี้ยอะไรจังวะ อะ เป็นอะไรกับกูปะเนี่ย เหี้ยอะไรไอ้สัตว์มาดิ นี่แม่หัวร้อนแล้ว ตายแน่ข้างหน้ากูเนี่ย ทำอะไร ทำอะไรมาดิสัตว์ มาดิกูยิงวะล่ะโดนสะโขบกูก็ยิง ทำอะไรมาดิ แม่กูขึ้นแล้วโซ่ขาดอะ โซ่ขาดแล้วมาดิ เข้าจุดหน่อยเพื่อน ขวามาครับปัดยิง เกิดไปเปล่า ว้าเพื่อนทำไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนในจุดทำไรอ่ะ เดี๋ยวควักสั้นไลออกมาล้างลูกตาไว้ เอาเลเซอร์ไปลงจุดใหม่เลยครับ อย่าทำทรงอย่าทำทรงจุกไอเวน เห็นแม่เนี่ยต้องเอาละ นี่ตายไป เฮ้ย เพื่อนไม่เข้าเลยเกินไปเปล่า คลิปนี้เป็นคลิปที่แหกปากมากครับบอกเลย ว่าแม่งโคตรลน MK2 แม่งนานๆทีจะได้เกิดแล้วมันต้องสุด เฮ้ยมาดิ แล้วกูเล่นสุดด้วยเน้นสุดไม่เน้นทรง มาดิโง่ มาดิควายมาดิ ขออภัยคำหยาบด้วยครับผม โอ้โหลุมเกินแล้วเพื่อนข้างหลังทำไรอ่ะ ยืนยิงจ่อๆยิงยังไงให้รอดเพื่อนผมทำได้ครับผมเพื่อนในทีมอ่ะ เรียบร้อย แม่งมัวแต่โม่เจอสาวยิงหัวทิ่มเลยกู เฮ้ย มึงเกินไปเปล่าวะโกง เป็นไงมึงโง่กระโดดใส่รถระเบิด มาดิสัตว์กูให้2แค่นั้นเอง โอ้โห คือมันหลอยหลังผมแค่นั้นเองนะถ้ามันไม่หลอยหลังก็ได้หมดอะให้2นะครับ อยากเล่นอยากเล่นมา ตึงเกินไปเปล่า มาดิ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก ไม่เก่งแต่ตึงแค่นั้นเองมาดิ วู้ แคมเลย ซ้ายเดินมาบาร์แน่นอน อ้วโดนอะไรวะโอ้โหสวอมถ้าสวอมไม่หยุดผมไว้น่าจะเก็บเรียบนะครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจะหาว่าอ้อนั่นนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ไงนะก็เลยตายไปซะโม้จัด เอ้าแล้วเพื่อนทำอะไรอ่ะ เอ้า โอ้ยเข้ามาแล้วยืนนิ่งนี่น้ำตาแทบไหลนี่เจอเพื่อนงี้นี่ มันต้องดักแน่นอนนะเป็นผมผมก็ดักเนี่ยซ้ายมือในตัวหนึ่ง เอา โอ้โหไอ้นี่ชะตาถึงเว้ย กำลังจะยิงหลังแม่งอยู่แล้วส่วนโดนในปาล์ม ผมไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ มาดิในปาล์มมีแล้วมันช่วยมึงได้เหรอกูถามแค่นี้ ไป เอาไปเอาเข้าไป มาดิก็พีชีพไปดิก็มาดิ กูไม่รอดมึงก็ต้องไม่รอดหรอวะ โอ้โหเพื่อนทำอะไรข้างในอ่ะเฮ้ย วู้ จะวิ่งทำอะไร มานี่ก็ย่างสดไปเลยแล้วกันถ้ามึงไม่ตายกูก็ต้องตายแค่นั้นเอง เกมนี้เหมือนไม่ตึงครับแต่ว่ามันก็เจอพวกแก้ทางเยอะครับ เฮ้ยคิลเลอร์โดน มาดิสัตว์มาดิ โอ้โห เพื่อนไม่ตามเลย9 แต้มก็วินแล้วเฮ้ย เอาหน่อยบาว โอ้โหจะเก็บ2อยู่แล้วอีก9แต้มก็วินแล้วนี่ ถ้าจุดนี้เราเอาไม่ได้เราแพ้แล้วครับเพราะว่ามันเบรกยากนะ เฮ้ย มีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์ลุ้นเว้ย ชนะปะเนี่ย เฮียอะไรล่ะมาดิ คุยอะไรมาดิ วินนี้ต้องเป็นของกูแค่นั้นเองเพื่อน โอ้โห เพื่อนแต้มเดียวครับน่าจะชนะแล้วครับ เรียบร้อยครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Peacekeeper MK2 ลาย Anime นะครับ ก็ลุ้นแทบตายแหกปากแทบแบบ แทบแบบลิ้นจะขาดนะผมก็เวอร์ไปนั่นแหละครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Peacekeep MK2 ลาย Anime อันใหม่นะครับผมโดนไปถ้าการันตีเลยเนี่ยได้ของแน่นอนเนี่ยของม่วงในกล่องนะประมาณ 2,000 CP นะครับเตรียมไว้เลยนะครับถ้าดวงดีอาจจะได้พวกฮกเกอร์ไบสันนะครับ Peacekeep หรือมีปืนอะไรอีกนี่แหละผมจำไม่ได้ที่เป็นลายอนิเมะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปแนวอะไรสอนเทคนิคอะไรเม้นมาได้เลยนะครับ